เริ่มแล้วจ๊ะอ้าว เริ่มตอนไหนมาเห็นบอก
อยู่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 ยังเริ่มเริ่ม
อ๋อเริ่มแล้วเริ่มแล
โอเค้ก็สวัสดีด้วยนะครับผมสวัสดีกับยามเย็นอีกทีนะครับผมอยู่กับผมเซลต้าครับผมกับ
ว เซลชาชาค่ะ
<laughs> ครับผม อยู่กับ
เจอกันทุกวันเลย
ขออนุญาตแจ้งลงกลุ่มนิดนึงเนาะ
โอเค วันนี้อ่าน้องชาชากับน้องต้าเนาะมีรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะคะ มาให้ดูเลยสามคันสามค่ายเนาะจากวันนี้เนาะอ่ารถเล็กประหยัดน้ำมันนะคะวันนี้ โอเค เอาเลยน้องต้า
โอเคสวัสดีสำหรับคนดูสามร้อยคนด้วยเนาะสำหรับวันนี้
สามร้อยคนพูดไว้ก่อน
ครับผม วันนี้อยู่กับแคมเปญนะครับสายประหยัดเนาะอย่างที่พี่ชาชาบอกไปว่าอยู่กับสามแบรนด์สามค่ายสำหรับสายประหยัด
ใช่แล้ว ใช่
ราคาไม่ถึง ห้าแสน
ใช่ครับผม
บอกเลยว่าสามคันนี้คุ้มๆเลยครับลูกค้ารถสภาพเดิมๆแบบนี้ที่ลูกค้าต้องการเนาะค่างวดเริ่มต้นประมาณ สี่พัน กว่าบาทครับลูกค้า
ใช่เริ่มที่ สี่พัน กว่าบาทนะคะสำหรับ อีโคคาร์ร้านเราเนาะใครกำลังหารถใช้งานง่ายๆในตัวเมืองนะคะ ก็สามารถมาที่นี่ได้เลยเพราะว่ามีให้เลือกหลายคันมาก
ใช่
ไม่ใช่มีแค่สามคันนี้นะ เรามีอีกหลายคันเลยค่ะในบริษัทในบริษัท SHALEECAR ของเราอ่ะโอเค
<laughs> ใช่ครับผมก็อย่างที่บอกเนาะก่อนอื่นก็บอกเลยว่าสำหรับใครที่เงินเดือน หมื่นเอ็ด หมื่นสอง อยากได้รถถูกๆไปขับไว้ทำงานสามคันนี้ก็ได้ครับลูกค้าเพราะค่างวดแค่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทเนาะมาเริ่มเจ้าที่คันแรกนี้เลยดีกว่า <laughs> แอดมินอยู่หัวเราะดิ สำหรับคันนี้เนาะเจ้านิสสันอเมร่าเนาะตัวนี้จะเป็นนิสสันอเมร่า หนึ่งจุดสอง อี ครับผมลูกค้าปี สองห้าหกสอง สีแดงเนาะอยู่ราคาที่ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับลูกค้าส่งค่างวดประมาณ สี่พัน กว่าบาทหล่อๆเลยสำหรับเจ้านิสสันคันนี้เนาะให้ดูรอบคันกันก่อน สำหรับข้างหน้าก็จะเป็นกระจังหน้ามาแบบนี้เนาะสำหรับสไตล์อเมร่าเพราะว่าอเมร่านี่ก็จะขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดน้ำมันอยู่แล้วเนาะสำหรับนิสสันตัวนี้ค่ายนี้ ให้ดูรอบคันก่อน เพิ่งเข้ามาใหม่เลยครับสำหรับคันนี้เนาะเป็น New In เลย อ่าส่วนตัวนี้ก็จะเป็นล้อขอบ two-tone มาให้แล้วเนาะสี two-tone มาให้แล้วขอบ อาร์ สิบห้า เนาะคันนี้ ให้มาเรียบร้อยเลยสำหรับคันนี้ มา เรามาชมภายในกันดีกว่าครับลูกค้า อย่างที่บอกว่ารถคันนี้มันก็จะเป็นรถปีเก่าเนาะเป็นรถปี สองห้าหกสอง ก็อย่างที่บอกว่าออปชั่นข้างในก็จะยังไม่ได้หรูหรามากก็ยังเป็นเครื่องเสียงธรรมดาอะส่วนเรื่องปรับแอร์ก็ยังเป็นปรับอัตโนมือ
อัตโนมือใช่ไหม
อัตโนมือธรรมดาเนาะลูกค้าอย่างปีเก่าเนาะขอสภาพรับได้แต่ว่าสภาพก็ใหม่กิฟเนียนกิฟเลยพร้อมใช้เลยส่วนเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ให้เนาะเรียบร้อยครับผมสำหรับคันนี้ พวก
ภายในสะอาดมากนะคะน้องต้าเนี่ย
ใช่ครับผมภายในสะอาดมากแล้วว่าส่วนปีเก่าๆก็จะเป็นเบาะผ้าอยู่เนาะสำหรับคันนี้แต่ว่ารู้สึกว่านั่งแล้วสบายนะคันนี้
ใช่ ใช่เบาะกว้างมากอะ
ใช่กว้างมาก
ขนาดเป็นอีโคคาร์นะคะเนี่ย
ใช
รถ่เล็กๆแต่ว่าภายในกว้างมาก กว้างขวางมาก
เป็นเบาะหนังทั่วไปเนาะภายในก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับออปชั่นเดิมๆครับลูกค้าใครอยากขับราคาสบายๆก็แนะนำคันนี้เลยครับผมสำหรับเจ้า
ใช่ ค่ะนี่นั่งได้สบายเลย
อเมร่าคันนี้
สองสามคัน เออสองสามคันนะสองสามคนยัดได้
สองสามคน
<laughs> ข้างหลังสองสามคนยัดได้เลย กระจกเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ปรับไฟฟ้าเนาะสำหรับคันนี้เนาะ โอเคค่ะ ภายในสะอาดอยู่เลยอะคันนี้ อันนี้ขนาดเพิ่งลง รถเพิ่งลงจอดนะคะ ทุกคน รถเพิ่งลงจอดเนาะ แต่ว่าภายในก็สะอาดสะอ้าน
ใช่รถเพิ่งลงจอด อันนี้ก็เดี๋ยวเหลือทำสปาเนาะถ้าลูกค้าคันไหนอยากได้มาก็เดี๋ยว่ทำสปาส่งให้ได้เลยไม่มีปัญหาครับสำหรับคันนี้ภายในคันนี้เนาะ
ใช
ชิวๆเลย อ่า
โอเค
ก็ฝากไว้เท่านี้สำหรับเจ้านิสสันคันนี้เนาะไปดูต่อไปกันมั่งพี่ชาพาดูไหมคันนี้
ใช่ ครับผม น้องต้าพาดูเลย
โอเค โอเค
Mitsubishi Attrage ใช่ไหม Mitsubishi Attrage เนาะ
ก็ ใช่ครับผม มาอยู่กับเจ้ามิซูบิชิแอททราเนาะเป็นหนึ่งจุดสอง
อ่า ใช่ค่ะ
จี แอลเอ็กซ์ ครับผมลูกค้าปีนี้อยู่ปี สองห้าหกศูนย์ ราคาค่าตัวอยู่ประมาณ สองเก้าเก้า เท่านั้นเองครับลูกค้า
ใช่สองเก้าเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้าหรอน้องต้า
ค่างวดประมาณสี่พันกว่าบาท สองแสนเก้าหมื่น ครับผมถ้า สองร้อยเก้าสิบเก้า นี่
ลูกค้าแห่กันแล้วลูกค้าแห่กัน
ซื้อกับข้าวไปก่อนใช่ ให้ดูรอบคันกันก่อนเนาะสำหรับคันนี้
ล้อแม็กนะคะเปลี่ยนล้อแม็กมาให้ด้วยสำหรับคันนี้เนาะ นี่ได้ไปเลย อีโคคาร์เท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ที่นี่เนาะไปดูข้างหลังกัน อ่า ฝาท้าย เรียบร้อย ตัวนี้เป็นอีโคคาร์แต่ว่ายังไม่มีเซ็นเซอร์ข้างหลังนะคะสำหรับรุ่นนี้เนาะ โอเค ลดราคาประหยัดเนาะ ขับในเมืองเบาๆ ผ่อนเบาๆนะคะ ใช้หาเงินเนี้ยใช้ขับ Grab ก็ได้เนาะสำหรับลูกค้าที่ขับ Grab ก็สามารถออกรถใหม่กับทางร้านเราได้นะคะ ใครที่ยังไม่รู้เนาะ อาชีพ Grab ขับ Grab เอ่อ Food Panda อะไรพวกนี้นะคะ ออกได้เลยนะคะ ทุกอาชีพเนาะที่ที่ออกได้ทุกอาชีพที่สามารถตรวจสอบได้นะคะ อ่าเกษตรกรก็ออกได้นะคะสำหรับที่นี่นะ เราออกมาให้หมดแล้วนะคะ ทุกอาชีพเนาะไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะสำหรับสำหรับคนที่เอกสารก็อ้าว
ออกไลฟ์ไหมครับ
พี่กี้มา
อะไรฮะ
โอเค คันนี้นะคะ
ยังครับ
ลงจอดใหม่อีโคค่ะ
รอเขาเอาเรื่องอยู่
เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน โลอ่าสำหรับคันนี้นะคะ Mitsubishi Attrage เนาะ ใครที่ชอบรถเก๋งเล็กก็ต้องมองเป็นคันนี้อยู่แล้ว หลายๆ คนมีในใจนะคะ เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ สะอาดสะอ้านแบบนี้เลย นี่ขนาดเรายังไม่ได้คลีนมากนะคะ แบบว่ามาสดๆ ใหม่ๆเลยยังไม่ได้คลีนเยอะ แต่ก็สะอาดมาแล้วเนาะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้อีก สะอาดหมดเลย ระบบกระจกเป็นปรับไฟฟ้านะคะ พี่กี้ลงมาจากเครื่องเลย บินตรง
เห็นวิวน้อยอ่ะก็เลยไลฟ์บ้างอ่ะ
ก็รอพี่กี้มาจัดโปรรถให้
สงสัยเขารอเห็นหน้าแอดมินมั้งวิวจะได้ขึ้น
เฮ้ย
โอ้วันนี้แอดมินไม่ได้แต่งหน้ายังยัง เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวขอไลฟ์มาห้านาที ให้เวลาแอดมินไปแต่งหน้าแป๊บนึงวิวจะได้ขึ้น
เฮ้ย
<laughs> นะครับมา ไม่อยู่แป๊บเดียวโอ้โห กลับมาอีกทีสองวัน รถโล่งเลยรถโล่งล้างเลย
รถโล่งขายไปหลายคันเลยพี่กี้
นะฮะ เซลล์ชาชาขายอยู่คนเดียวเลยนะครับรับปิดสดนะครับผมขายแบบผิดราคาเลยขายดี
ปิดสดเท่านั้นค่ะปิดสดเท่านั้น
เออขายผิดราคาเลยขายดีลดไปเองห้าหมื่นบ้างเจ็ดหมื่นบ้างอะไรเงี้ยเนาะ
รถเก่ง
รถเก่งนะครับผม
ขอพี่กี้เก่ง
อ่าเอาพี่มาแล้วบิวขึ้นเลยโอเคดีดีครับดีครับ แบบนี้แหละชอบ อ่ะไฮไลท์รถสวยวันนี้มีสองคัน ใช่ไหมสามคัน
สามคัน
โอเคสามคันราคาดีมากก็คือ สองแสน กว่าบาทได้รถหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น เซียสนะครับหรือว่าจะเป็นมิลาดนะครับหรือจะเป็นอเมร่าจริงๆแล้วรถกลุ่มนี้เรามองก็คือมันคืออีโคคาร์เนาะเป็นรถเครื่องยนต์เล็กประหยัดช่วงนี้น้ำมันถูกแล้วนะครับไม่ต้องกังวลเลยและค่างวดสบายกระเป๋าประมาณ ห้าพัน บาทจัดเต็มฟรีดาวน์ส่งท้ายปีนะครับมีโปรโมชั่นให้อีกมากมายนะครับผมโปรโมชั่นที่หนึ่งคือ
โปรโมชั่นที่หนึ่งคือ
กินข้าวฟรีกับแอดมิน
อะไรนะคะ
กินข้าวฟรีกับแอดมินนะครับโปรโมชั่นที่สองนะครับเซลล์จ่ายให้นะครับผม
เอ้ย โปรโมชั่นนี้หมดโปรแล้วโปรโมชั่นนี้หมดโปรละ
โปรโมชั่นที่สาม หมดโปรโอเคหมดโปรแล้วนะฮะอ่ะจัดเต็มฟรีดาวน์นะครับช่วงนี้ส่งท้ายปีก็ส่วนลดจุกๆไปเลยนะครับอยู่ที่ไหนจังหวัดไหนออกรถได้นะครับผมเดี๋ยวจัดส่งให้เลยเดี๋ยวรอรับสไลด์ไปลงที่ ภูเก็ต
เออ
นครศรีธรรมราชนะครับผม
ส่งทุกที่จริงๆ
ส่งทุกที่นะครับส่งทั่วไทยเนาะก็เมื่อกี้จริงๆคันนี้ซื้อมาเพิ่งเข้ามาด้วยคันนี้ จะถูกจะแพงเอาแดงไปก่อนนะครับ E Sport Tech แต่ว่าคันนี้นะครับจุดดีของเขาจุดเด่นของเขาคือตัวนี้เป็นพวงมาลัยตัวใหม่ละที่เป็นตัวก้านเบี้ยวๆหน่อยนะครับจริงๆหลายๆท่านอาจจะสงสัยกังวลเนาะเอ๊ะ ทำไม อื่นนะครับโอ้ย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  อึ๊บอ่ะ เดี๋ยวลองดูลองดูแป๊บหนึ่ง นี่ก็ว่าไลท์มันมืดมืดอ๋อ ใส่แว่นนั่นเองนะครับอ่ะนี่แหละพวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัยตัวใหม่นะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวเชนแล้วนะครับพวงมาลัยก็เปลี่ยนแล้วราคาดีด้วยนะ สองแสน กว่าบาทจัดได้เต็มฟรีดาวไปเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่แบบต้องการรถฟรีดาวนะครับ มาเลยครับผมมาที่นี่นะครับผม SHALEECAR จัดให้นะครับส่งท้ายปีแบบราคาแบบจุกๆไปเลยจัดเต็มฟรีดาวฟรีโอนฟรีทำสัญญาฟรีประกันภัยนะครับผมเอ่อจริงๆเนี่ยรถเก๋งไม่ค่อยน่าสนใจเท่ารถกระบะมั้ง ช่วงนี้กระบะขายดีอ่ะนะ
ช่วงนี้กระบะออกกระจุยเลย
เออนะจริงๆมันต้องเป็นหน้าเจ็ดที่นั่งนะครับช่วงนี้มันต้องเป็นเจ็ดที่นั่งเนาะ
ใช่ เจที่นั่งเอ่อเอเวอเรสต์ช่วงนี้พี่กี้ลงชุดใหญ่
ใช่ครับไฟกระพริบ
ชุดใหญ่เลย
อ่าแอดมินรับ อ่าพร้อม นะครับเช็คก่อนว่าแอดมินตื่นหรือยังตื่นแล้วจะให้เขาไลฟ์
ตื่นแล้ว
มาเดี๋ยวมาดูหน่อยนิดนึงดีกว่านะครับช่วงนี้ที่เป็นกลุ่มเจ็ดที่นั่งอเนกประสงค์เข้ามาใหม่ก็เยอะนะฮะ จริงๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปาเจโร่เวลอสนะครับหรือนี่โอ้ปาเจโร่มีสองคันเลยนะครับไม่ต้องแปลกใจต่างกันคืออะไรต่างกันที่ราคานิดนึงนะครับผมเลขไมล์นิดหน่อยราคาดีอันนี้รถเชียงใหม่มือเดียวคันนี้รถแพร่มือเดียวแต่ทั้งสองเป็นตัวขับสี่ไปเลยนะครับสำหรับเก๋งขับสี่กระบะขับสี่เราก็มีเยอะอยู่นะ ฟอร์ดขับสี่ คันนี้ขับสองหรือขับสี่ครับ เห็นมาจอดแวบๆอันนี้น่าจะเป็นขับสอง นะครับราคาก็ดีลูกค้าน้องมาลองรถเหรอ
ขับสองค่ะ ใช่ค่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะพี่กี้
แล้ว
แล้ว ก่อน
ทำไมอ่ะ
<laughs> เขาลังเลอยู่เขาลังเลอยู่ว่าเอ๊ะคันไหนดีใช่เขา
อ๋อ สวยทั้งคู่ แต่เราไปสวยเขาซื้อตัว Next Gen
ตัวอื่นแทน <laughs> ของใหม่มาขายของใหม่เรื่อย
อ๋อจะขาย Next Gen ขายของใหม่เลยนะครับเรื่อยๆไปเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยช่วงนี้จะมีลูกค้าถามเกี่ยวกับ ประมาณไหน
ๆอ่าช่วงนี้ก็เจ็ดที่นั่งเยอะค่ะเพราะว่าอย่างเมื่อวานก็จองยอดจองฟอร์จูนสามคันรวดเลยเมื่อวาน
อืม อืม
ช่วงนี้จะเป็น เอส ยู วี เยอะหน่อยค่ะใช่
ครับ น่าจะเป็นช่วงการท่องเที่ยวแล้วแหละลูกค้าอยากเอารถไปเที่ยวนะครับไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจริงๆเนี่ย
ใช่ค่ะ
เอส ยู วี เรามีหลายค่ายนะอ่า Ford Mazda นะครับ Pajero Mitsu หรือว่าจะเป็นพวกกลุ่ม Fortuner นะครับมีให้เลือกเยอะเลยนะครับก็เป็น New In เข้ามาใหม่ๆด้วยนะครับลองดูโฉมหน้ารถสวยดีกว่า นี่ก็จะเป็น Fortune นะครับ Fortune ก็จะมีทั้ง ที อาร์ ดี แล้วก็ไม่ ที อาร์ ดี มีทั้งขับสองแล้วก็ขับสี่นะครับ แล้วก็ราคาถูกที่สุด สามแสน สามแสน บาทไม่ต้องดาวซื้อสดไปเลยนี่ มุดเก็บดาวไว้ สามแสน มาต้องดาวแล้วพี่
สดไปเลยใช่ไหม
สดไปเลยนะครับสดเดี๋ยวแถมตุ๊กตาให้ ตุ๊กตาหน้ารถ เอาใครดีตุ๊กตารถออยต้าบอ
แต่ว่ามีมีฟอร์จูนเข้าใหม่นี่ใช่ไหมพี่กี้ที่พี่กี้เพิ่งลงเป็นเครื่องดีเซล
เอา อืม
ใช่ไหมคะอ๋ออันนั้นก็น่าสนใจ
ใช่ อ๋อ Fortune ราคา ห้าแสน
ใช
นะครับเป็นตัวแชมป์นะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับผมทักเข้ามาได้นะครับเริ่มต้นเลยอันนี้
่
สามแสน แล้วก็ประมาณ ห้าแสน ได้ตัวแชมป์นะครั่บผมแล้วก็ถ้าเป็นพวกกลุ่มแบบ
ใช
All New ก็ประมาณ แปดแสน เนาะจัดเต็มฟรีดาวมีทั้งขับสองขับสี่ สองจุดแปด โฟร์ สองจุดสี่ โฟร์ มีให้เลือกครบครันเลยนะครับผม อึ๊บมาเดี๋ยวขอก่อนแป๊บหนึ่ง ดูวิวหน่อย วิวดีเดี๋ยวจะได้ลดเยอะๆ อ๋อเอาพร้อมหรือยัง
ใครเข้ามาตอนนี้เอาส่วนลดจากพี่กี้ไปเลย
พร้อมหรือยัง แอดมินพร้อมหรือยัง น้องเอาลิปสติกมาเปล่า ฝากเขียนให้แอดมินหน่อย เดี๋ยวเขาจะได้ไลค์ให้ นะฮะ
สงสารน้อง
เออ หรือมีบัตรออนไหม ปัดปัดให้หน่อย
สงสารน้อง
ยังไม่แดงพอ ไม่ไม่ค่อยได้ตากแดด ไม่ค่อยได้ตากแดดอ่านี่นี่นี่ Everest Next Gen เมื่อกี้ที่พูดถึง คันนี้ก็เป็น New In มาใหม่นะครับ จัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ ช่วงนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะ รถพวกปีใหม่ๆ ใหม่น้อยๆนะ เปิดไฟให้หน่อย เปิดไฟ เปิดไม่เป็นอีก ด้านในอ่ะ เราก็เปิดลงลงรถอะครับ นี่เลยครับมาใหม่ครับ Everest Next Gen นะครับ ตัวนี้ก็ผมมีทั้งขับสองแล้วก็ขับสี่นะฮะ ราคาต่างกันแสนเดียวนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่แบบต้องการแบบใหม่ๆไปเลย ขับออกไปช่วงนี้นึกว่าซื้อป้ายแดงอ่ะพี่มาเถอะครับ ผมมีเลขไมล์หลักพันโลด้วยนะครับผมจัดได้เต็มไปเลยนะครับอ๋อปัจจัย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 ห้องนี้ เออเข้าไปในห้อง อ่าเดี๋ยวก็ดูก่อนเผื่อมีคอมเมนต์นะครับ ฮะ ยังเลยนะครับ สงสัยเราไลฟ์เร็วกว่าเวลาหรือเปล่า <laughs> นะฮะอ่าเดี๋ยวให้ดู ตรงนี้เหมือนรถจะโล่งๆไม่ได้โล่งนะแต่รถเข้ามาใหม่เยอะอยู่นะครับแต่ว่าล้างทำความสะอาดเตรียมนั่นแหละครับเตรียมส่งมอบเตรียมทุกอย่าง กระบะตอนเดียวโอ้โหจริงๆนะแรปเตอร์เนี่ยราคานี้ผมว่าไม่เคยมีนะประมาณ เก้าแสนในแรปเตอร์ไปขับแล้วนะครับปกติต้องมีล้านขึ้นนะแรปเตอร์นะพี่
คำบอกว่าสวัสดี
สวัสดีครับไอ้นะครับผม นี่พี่แรปเตอร์ ไม่ถึงล้านประมาณ เก้าแสนกว่าบาท จัดเต็มฟรีดาวน์แล้วตัวเนี้ยเป็นตัวสีพิมพ์นิยม ก็คือเทาแลมโบของเขานั่นแหละนะครับผมตัวนี้ก็ราคาดีราคาถูกใจสำหรับลูกค้าที่แบบว่าอาชีพแบบ เกษตรกรหรือหรือว่ารับเหมาก่อสร้างอะไรเงี้ยครับที่พี่อาจจะแบบว่าไม่อยากใช้เงินดาวน์นะฮะอยากได้รถกระบะนะครับผมก็ลองมาพวกกลุ่ม Isuzu นะครับอันนี้ก็คือฟรีดาวน์ไปเลยนะครับจัดเต็มฟรีดาวน์จริงๆเขาเป็น Highlander นะครับแต่ว่าเราน่าจะจัดทรงให้มันแบบว่าเป็นยีราฟแคะนะครับทรงวัยรุ่นชอบแต่ว่าถ้าชอบให้สูงเดี๋ยวก็ยกให้นะครับแล้วก็อมตะนิรันดร์การก็คือกลุ่มนี้แหละ Ford นะครับจัดได้เต็มเลยนะครับรถ Ford เนาะ Ford เราก็มีเยอะนะมีทั้งขับมีทั้งสี่ประตูมีทั้งออโต้มีทั้งโฟไม่โฟ รัวเลย ของน้องจองคันไหนอ่ะ
คันนี้
อ๋อไม่ได้จองซื้อแล้ว
อ๋อไม่ได้จองแต่ซื้อแล้วค่ะ
งั้นพี่จะได้ไม่ไลฟ์ งั้นพี่อะไรคันนี้
นี่คันนี้เข้าใหม่
อันนี้ อันนี้เข้ามาใหม่นะ
ใช่พี่
ห้าเก้าเก้าได้ปีหกสอง
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ใหม่มาก
ราคาดีนะห้าเก้าเก้าได้ปีหกสองแล้วตัวนี้เป็น สองจุดศูนย์ ด้วยนะครับเป็นสองจุดศูนย์
ใช่ค่ะ
ด้วยเป็นตัวใหม่นะครับ
Wildtrak ด้วยค่ะ
อ่า Wildtrak ฮะ
สวัสดีมีเจ็ดที่นั่งพอดีทำงานเงินเดือนเก้าพัน
ครับคุณพี่ทำงานเงินเดือนอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมือถือตก เดี๋ยวนะเดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะฮะ เจ็ดที่นั่งนะพี่ เดี๋ยวผมดูให้รายละเอียดไม่ยากออกรถไม่ยากพี่สนิทนะครับผม เงินเดือน เก้าพัน มีสิทธิ์นะพี่ซื้อได้เงินเดือน เก้าพัน ซื้อได้นะครับจริงๆมันมีวิธีทำอยู่นะครับถ้าพี่สนิท ไม่ว่ากันนะขอสนิทใจหน่อยฝากเบอร์ เดี๋ยวให้น้องชาโทรหาเดี๋ยวให้น้องชาแนะนำให้นะครับผม
ได้ค่ะใช่ ฝากเบอร์มาได้เลยค่ะพี่
ไม่กัด ไม่จิกไม่ตามเน้นจบ
ไม่ใช่หนู
ไม่ใช่หนูเน้นจบนะครับจบแน่นอนน้องเขาช่วงนี้มือโปรมืออาชีพนะครับเดี๋ยวดูให้ไฟแนนซ์ไม่ยากนะพี่ก็คือลองดูว่าพี่อยากผ่อนประมาณเดือนเท่าไหร่เนาะรายได้เนี่ย เก้าพัน มันคือเกณฑ์ที่ธนาคารเขารับอยู่แล้วนะครับเงินเดือน เก้าพัน เนาะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเผื่อพี่มีรายได้เสริมไหมหรือว่าอยากได้ค่างวดประมาณไหนเดี๋ยวผมจะได้ขออนุญาตแนะนำให้นะครับจัดเต็มฟรีดาวน์จริงๆแล้วเนี่ยเจ็ดที่นั่งราคาแบบไม่แรงก็มีนะพี่พวก สี่แสน กว่าบาทเนาะจะมี Avanza มี Suzuki Ertiga ที่เป็นเจ็ดที่นั่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูไอ้ Fortuner ผม สามแสน กว่าบาทก็มีที่เป็นเจ็ดที่นั่งเนาะ แล้วก็เดี๋ยวดูกันนะครับว่าเรามีรุ่นไหนอีกนะฮะที่เป็นเจ็ดที่นั่งราคา อย่างนี้แหละพี่สอบถามเข้ามานะเราจะได้ทานพาทัวร์พาแนะนำจริงๆแล้วรถในร้านมีค่อนข้างเยอะนะครับมีหลาย segment หลายกลุ่มเลยนะครับจริงๆเอาแบบว่าราคาแบบเบาที่สุดนะถ้าเป็นพวกกลุ่มรถเก๋งอะ แนว สองแสน เนี่ยผมก็จะมีพวก Vios City เป็นต้นนะครับผมแล้วก็ สามแสน ขึ้นไปก็จะมีพวก ซี เอ็กซ์ ห้า
ขอเครื่องดีเซลครับ
พี่ ดีเซลคันนี้ถูกที่สุดเลยนะสามเก้าเก้า ซี เอ็กซ์ ห้า ดีเซล ราคาประเมิน ห้าแสนแปดหมื่น ผมขายแค่สามเก้าเก้าได้ดีเซลเลยนะครับแต่ว่า ตัวนี้มันน่าจะเป็นห้าที่นั่งนะครับเพราะเป็น ซี เอ็กซ์ ห้า เนาะ ส่วนเจ็ดที่นั่งที่เป็นดีเซลเราก็มีนะพี่ พวก Fortuner Pajero Ford Everest อะไรเงี้ยนะครับก็เหมือนที่ผมบอกเนาะครับคุณพี่ฝากเบอร์มาเดี๋ยวอาจจะขอสอบถามเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะได้หาแนวทางร่วมกันว่าเอ๊ะเราควรจะไปรถกลุ่มไหนหรือจัดยังไงนะครับถ้าพี่สะดวกก็ฝากไว้ได้เลยแล้วเดี๋ยวผมโทรให้เลยนะครับ อ่ะไลฟ์ไปด้วยแนะนำไปด้วยนะครับช่วงนี้ก็จะมีลูกค้าสอบถามพวกกลุ่มรถเก๋งเนี่ยเข้ามาเยอะเหมือนกันที่เป็น Civic นะครับแล้วก็หลายๆคันก็ช่วงโปรโมชั่นท้ายปีเนี่ยส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น ก็มีนะหลากหลายคันเหมือนกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นเก๋งหรือกระบะก็ได้นะฮะ ซี อาร์ วี อย่างเงี้ยนะฮะลดสูงสุดเลย ห้าหมื่น นะครับ Honda Civic อ่านี่ส่วนลดจุกๆไปเลย Camry อย่างเงี้ยนะครับพวกนี้ส่วนลดสูงสุดเลยนะครับ ห้าหมื่น จัดเต็มฟรีดาวน์นะครับผม อ่ะ โอเคเดี๋ยวขอดูก่อน เดี๋ยวดูคอมเมนต์ไปด้วยนะครับ มีพี่ท่านไหนนะครับสนใจรุ่นไหนนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะฮะ โอเคเออน้อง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 ชา เดี๋ยวน้องชาไลฟ์ไปต่อแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ขอ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาต่อกับหนูเนาะ ขอเครื่องดีเซลค่ะ พี่สนิทอ๋อเครื่องดีเซลตอนนี้จะมีเป็น Fortuner นะคะ Fortuner ที่เข้า ได้ค่ะ พี่สนิทฝากเบอร์ไว้ที่แอดมินได้เลยนะ เดี๋ยวพี่แอดมินส่งส่งให้เลือกนะคะ เครื่องดีเซลเนาะ เครื่องดีเซลสำหรับรถเจ็ดที่นั่งนะ เรายังมีอยู่นะคะ เดี๋ยวเราส่งให้เลือกเนาะ ฝากเบอร์ไว้ได้เลยค่ะ โซโซนตรงนี้ก็จะเป็นรถกระบะนะคะนี่เนาะ นี่สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นแคปฟอร์ดตัวใหม่เลยนะคะ ตัว Next Gen นะ หน้าเป็นหน้าใหม่โฉมใหม่แล้วนะคะ สำหรับตัวนี้เนาะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ราคาเบาๆของเราอะ่ะ คือจะบอกเลยว่าซื้อที่เราเนี่ยนะคะ ประหยัดกว่ามือหนึ่งเนี่ย คือหลักสองสามแสนแน่นอนอยู่แล้ว อันนี้คือแน่นอนแต่ว่าถ้าประหยัดมากๆเนี่ยหลักล้านก็มีนะคะ เป็นรถพรีเมียมเนาะที่จะประหยัดกว่ามากๆเลย พวกเบนซ์ บี เอ็ม ตอนนี้มีเอ่อ บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน เนาะที่แบบว่ากำลังเป็นที่ฮือฮากันอยู่ เพราะว่าเราขายแค่เอ่อ หนึ่งจุดสามเก้า ล้านเท่านั้นนะคะ แต่ว่า ก็มีลูกค้าแบบว่าเออไปดูที่อื่นมา มันแบบ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด อะไรอย่างเงี้ย แต่ทำไมแบบเราถึงขายราคานี้ขายได้ยังไงก่อนอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็เป็นที่กำลังแย่งชิงกันเนาะสำหรับ บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน นะคะ สาขาอยู่ที่สาขาลิขิตชีวันนะคะ ใครสนใจแวะเข้าดูได้เนาะสำหรับ บี เอ็ม บี เอ็ม Benz เนาะ มีที่สาขาลิขิตชีวันเยอะแยะเลยค่ะที่ให้เลือกเนาะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น Ford จะบอกว่าของร้านเราเนี่ยเอ่อ Ford เนี่ยมีให้เลือกเยอะมากนะคะ มีให้เลือกเยอะแบบ เยอะจริงๆอ่ะเพราะว่าเข้าใหม่ทุกวันเนาะอัปเดตทุกวัน ใครที่สนใจยังไงก็ดูหน้าเพจได้เนาะสำหรับสำหรับรถ Ford นะคะ กระบะ Ford เป็นที่สนใจมากช่วงนี้ เพราะว่าภายในเขาไฮเทคมากเนาะเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์วันนี้กันเผื่อต้นเผื่อต้นไลฟ์เนาะใครที่ยังดูไม่ทันนะคะ เดี๋ยวมาดูไฮไลท์ของวันนี้เนาะ นี่นะคะสามคันอีโคคาร์ของเราเนาะค่างวดผ่อนประมาณ สี่ถึงห้าพัน นะคะ ใครกำลังมองหารถเอาไปเอ่อขับแกร็บอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ สี่ถึงห้าพัน เนาะค่างวดเนาะที่จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ราคารถเนี่ยสำหรับตัวนี้เนาะ Suzuki Ciaz ใช่ไหมแล้วก็แบบว่าล้อล้อแม็กแต่งมาเลยแต่งมาใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ค่างวดเนี่ยจะประมาณ ห้าพัน ต้นๆเนาะ เป็นรถปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Suzuki Ciaz เนาะอันนี้เราดูภายในไปหรือยังคันนี้ เหมือนจะยังเนาะใช่ไหมเออเดี๋ยวเราดูภายในคันนี้กันก่อน โอเค พี่กี้มาก็ลืมสิ้นทุกอย่างเลย อ่า รถปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะสำหรับคันนี้เนาะโอเค เป็นเกียร์ออโต้นะคะทุกคน แอร์ก็ยังเป็นอัตโนมือแล้วก็ มีเครื่องเล่นแผ่นเสียงเชื่อมตรงนี้ได้เลยนี่นะคะ ยังเป็นเออเป็นเกียร์อัตโนมัติเนาะตรงนี้เนาะ ภายในก็กว้างขวางนะ เอ่อตอนแรกอ่ะมีสีขาวกับสีดำนะคะ แต่ว่าสีขาวอ่ะเพิ่งออกไป ตอนนี้ก็เหลือเป็นคันสีดำคันนี้เนาะสำหรับ Suzuki คันนี้นะคะ อีโคคาร์เนาะขับสนุกนะคะ ขับสนุกขับ ขับได้ตลอดอะขับในเมืองขับไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยสาวๆพยาบาลตัวเล็กๆก็ขับได้นะคะ มีอีโคอีโคคาร์ติดบ้านไว้สักคันหนึ่งก็ก็ดีค่ะประหยัดน้ำมันเนาะเราไปที่ไหนใกล้ๆก็ใช้งานน้องได้สะดวกสบายเนาะภายในก็กว้างค่ะ ระบบเอ่อกระจกเนี่ยจะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดแล้วเนาะ ทั้งสามคันนะคะ ตอนนี้เป็นระบบไฟฟ้าไม่ต้องแบบ ไม่ต้องมาหมุนกระจกแล้ว ดูข้างหลังกันค่ะ ที่นั่งโดยสารด้านหลังก็กว้างเนาะ นี่ภายในสะอาดนะคะ ของเราภายในสะอาดอยู่แล้ว เห็นว่าสะอาดแบบนี้เดี๋ยวเราคลีนให้ก่อนที่จะออกจากร้านด้วยเนาะเพราะว่ายังไงก็ต้องสะอาดซื้อจากเราไปเราทำความสะอาดให้ทั้งหมดอยู่แล้วนะคะ มีเบลทั้งหมดสามที่นั่งเนาะสำหรับด้านหลังนะคะอย่างนี้เนาะ อืม อีโคคาร์สามค่ายนะคะ แต่ว่าตัวนี้มีเซ็นเซอร์ข้างหลังมาให้ด้วยนะคะ นี่นะสำหรับซูซูกิคันนี้เนาะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้นะอ่าถึงราคาแค่ สามสามหนึ่งห้าสามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทอะแต่ว่าได้รถที่มีเซ็นเซอร์หลังมาให้ก็คุ้มมากสำหรับคันนี้ หลายๆคนก็เลยชอบเนาะเพราะว่าน้องเนี่ย ก็จะบอกเลยว่าเป็นอีโคคาร์ราคาประหยัดที่ที่ออปชันค่อนข้างดีเนาะที่แบบว่าตอบโจทย์หลายๆ อย่างนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้เนาะ MITSUBISHI ATTRAGE คันนี้ก็ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ค่างวดผ่อนอยู่ที่ สี่พัน กว่าเนาะ นี่นะคะสำหรับรุ่นนี้นะ รถปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ นี่ แล้วก็ฝากอีกคันนึง วันนี้สีแดงเข้าใหม่สดๆ ร้อนๆ อ่า NISSAN ALMERA หนึ่งจุดสอง อี นะคะ คันนี้เนาะ รถปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ค่างวดจะอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาท ราคาเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้เนาะ ค่างวดเนี่ย แบบว่าเรียกได้ว่าประหยัดที่สุดจากทั้งสามคันนี้แล้วเนาะ ลงใหม่ๆสดๆร้อนๆ ใครที่อยากได้น้องไว้ขับนะคะ ไปนั่นไปนี่ไปง่ายๆ อะไรอย่างเงี้ย ราคาไม่เกิน สามแสน เนี่ย มองหาน้องๆได้เลยเนาะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ SHALEECAR เราเนาะมีสามสาขานะคะ จะมีสาขาแรกอยู่ที่สาขาลิขิตชีวันเนาะตรงแยกหนองจอมนะคะ เป็นสาขาใหญ่เลยนะคะ สามารถเข้าไปดูรถได้จะมีรถปีใหม่ๆ รถพรีเมียมรถเก๋งเนาะส่วนมากจะอยู่ที่ตรงนู้น ส่วนสาขาที่สองก็คือสันผีเสื้อตรงนี้นะคะ จะเน้นเป็นรถกระบะเนาะกระบะต่างๆ รถฟอร์ดรถโตโยรีโวอะไรต่างๆนี้นะคะ ตรงมาทางศาลากลางเนาะเลี้ยวซ้ายมาทางศาลากลางก็จะเห็นป้าย SHALEECAR ใหญ่ๆตรงนี้เลยอยู่ตรงข้ามโรงแรม บี ทู นะคะ ส่วนสาขาที่สามก็อยู่ที่แยกเทพปัญญาเนาะอยู่แยกเทพปัญญาอยู่ตรงที่ตลาดรถเชียงใหม่นะคะ อยู่ล็อกสุดท้ายนะคะ จะเห็นป้าย SHALEECAR ใหญ่ๆ อยู่ตรงนั้นเลยเนาะมีน้องๆเซลล์คอยให้บริการทุกคนนะคะ แล้วก็เรามีส่วนลดดีๆให้ตลอดนะคะ จัดโปรโมชั่นดีๆ ใครอยากได้ลดราคาเท่าไหร่ อยากได้ค่างวดเท่าไหร่เข้ามาหาเซลล์ได้เลยหรือว่าทักหาแอดมินเพจได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องฝากไว้ประมาณนี้เนาะสำหรับอีโคคาร์สามคันของเรานะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ